เอาครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในช่วง ช่วงต้นคลิปเนาะก็จะเป็นช่วงต้นเนี่ยจะเป็นการทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ส่วนท้ายคลิปไอในช่วงหลังของคลิปอาจจะเป็นการตี Wither ซึ่งตีกับไออาร์มสองคนไอมาร์ทไม่อยู่ ไอมาร์ทก็อยู่ใน game อะไรแต่มันไม่เข้าดิสมานะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะมาไว้นี้ประมาณ สามสี่ วันมาแน่ใจเย็นก่อนสักครู่ แล้วก็เจอกันอีกที เมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับ
เอาตัว
ไอ unbreak สามสิบสาม เอ็ม เอาปะ
ฮะ
unbreak
อันเบรกกูได้แล้ว
ไม่ไม่ ก็เอาไว้ใส่ให้อย่างอื่นด้วย
แม่
เอาไหมอัน
ตอนมึงจะเก็บไปไหมอะ
unbreak สิบสาม M เอาไหม
ฝึกชาร์จ
Mending ไอ้เหี้ย mending ไอ้สัตว์เจ๊งแล้ว
ฝึกชาร์จไม่เอา ฝึก
สามสิบเอ็ม
ฝึกชาร์จกูทิ้งเลยนะ เพื่อนมึงเลยเนี่ย อืม
วางไว้ตรงนั้นนะไอ้สัตว์
วางไอ้เหี้ยเอ้ยหามุมตั้งนาน เย็ดแม่ โจ
ฮะ
ตีอยู่
มันตีไม่ได้ตอนนี้ถอยมาก่อนไอ้อาร์ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจตายตาย
อันนี้มันตีไม่ได้เฮีย
อันนี้ตีได้ยัง
อันนี้ตีได้ไงแล้วไป ช่วยช่วยตี
โชมีมีลูกธนูให้กูปะ
ไม่มีกูไม่กูไม่พกธนู
สวยละ
โอ้โหแม่งขึ้นบนไอ้สัตว์แม่งขึ้นบนไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วไอ้นี่กูตกอยู่ในเบสล็อกไอ้โชขึ้นไม่ได้
ขึ้นมา
ฮิวโกเลมก่อน กูฮิวโกเลม
โอ้โหอาร์แม่งขึ้นไปข้างบนนู่นเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วโกเลมกูขึ้นไปไม่ได้
เออไอ้เหี้ย
ขึ้นไปทำไม
มึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไรบนนู้น
ไอ้เหี้ยหามุมตั้งนาน
ฮิวก่อนไอ้สัตว์ ตายเหี้ย ตีแม่งให้จบๆไป อุ้ยไอ้สัตว์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตาย
มึงเหรอ
เออ กูอัพไอ้สัตว์
โอ้ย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 
เก็บของให้กูได้ปะ
ไม่ได้โชว์ กูจะตายเหมือนกัน
เฮ้ย เหี้ยทีเดียวตายมึงไอ้เหี้ยไงเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้โหของหายหมดตัวแล้วเนี่ย
โอ้ ย ไอ้เหี้ย โชว์จะตายโชว์กูจะตาย
อ่ะกูตายไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแบ็คแบ็ควินเทอร์อะโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดได้ไง
ติดสถานะพวกแม่งอะ
เออ
โชว์โกเลมโชว์โกเลมโกเลมอีกโกเลมอีกไอ้โชว์จะตายแล้ว
กูตายกูให้กูทำ
จะตายแล้ว
อาร์มกูตายแล้วให้กูทำไง
ไอ้โชว์วินเทอร์ช่วยกูหาเพชร
แม่งเลย ของกูแม่งไม่ใช่หายของกูไม่ใช่แม่งหายหมดแล้วหรอ
ไอ้เหี้ยได้ หากูจะตาย โชว์มีฟักทองปะ
กูอยู่ข้างล่างกูตายไอ้สัตว์ก็บอกกูตาย
ขึ้นไม่ลงลงมาดิ
กำลังไปเนี่ย
โชว์กูตาย ไอ้โชว์กูตายมันระเบิดทีเดียว
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ยระเบิดขี้โกงสัตว์
โคตรแรง
เออ
ลงเลยเหี้ย
ลงเลยไอ้สัตว์ให้บ้างเลย
มีเจ้าของหายไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ของยังอยู่
เฮ้ยโกเลมสองตัวนี้ยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
วินเทอร์ไปไหนอะ
ตัวดอกไม้เหี่ยวเฉา
อ่ามันเกิดมาจากโรงเรียนอะไรเนี่ยนะ
โชว์เกาะเกาะเกาะกูอยู่ที่มึงปะ
ใช่ใช่ก่อนก่อนมึงกับกู เอ้าวินเทอร์ไปอ่า
โชว์ กูตีฮิตสุดท้าย
ไป
กูตีฮิตก่อนที่มันจะระเบิด
อันนี้ของมึง
นี่
เอ้ยเจ๋งดินี่
ไอ้กูกูตีเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ระเบิดแล้วกูก็ตาย
ตัวเดียวพอตัวเดียวพอละ
เออ พอจริง พอจริง
เอาของไป
ละ
อันนี้ของใครวะ
แล้วกางเกงแล้วของกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อันนี้กางเกงมึงเอาไป
อันนี้รองเท้ามึง
อ่า เอารองเท้ามา
อันนี้กางเกงกูอันนี้รองเท้ามึง
ไอ้อันนี้อันรองเท้ากูอันนี้เสื้ออันนี้เสื้อใครวะ
อันนั้นรองเท้ามึงอันนั้นรองเท้ากู
ไอเสื้อเสื้อที่กูใส่อยู่ของมึงปะ
เออเอออันนี้เสื้อกู โชว์ดาบของธนูอะไรของเขิงกูหายหมดเลยกงกระเป๋า
อ่า ดาบมึงอยู่กับกูดาบมึงอยู่กับกู
พี่องค์พี่แอ๊ก หายหมดทุกอย่าง
ดาบมึงชาผ้าใช่ปะนี่ไงเอาไป อันนี้ไทเดนมึง พี่แก๊กมึง
พี่แอ๊ก
แก๊กมึง ขวานมึง รองเท้า ไปวะ
รองเท้าของกู
อันนี้อันนี้รองเท้ามึง
กระเป๋าอะ
กระเป๋านี่เอาไป
ธนู
ธนูไม่เห็น
เอาดิ
ธนูหาไม่ธนูไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
ในตัวกูไม่มีธนู
แล้วเพชรอ่ะเพชรอยู่ที่มึงกี่เม็ด
อาเพชรที่กูที่กูสิบเมตร น่าอยู่แถวนี้แหละธนูอ่ะหายดิ
ไม่นะ กูลืมกูทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย
เออ ไอ้คิดก็มันไม่ขึ้นไปมันจะดีกว่านี้
ไม่เว้ยมึงรู้ว่าทำไมมึงขึ้นไป
ทำไม
กูลืมนัด
ไม่ไม่ กูเลยไม่มีทางงัดขึ้นไปบนนู้นได้
ไม่มันมันแบบ ไอโมโมเดลอะบอบอดี้บ็อกอะ hitbox อะ hitbox อะมันเดินชนกันอะ
<laughs> ธนูหายว่ามึงไอ้สัตว์
แล้วตัวมัน นี่กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งระเบิดแบบไอ้เหี้ย
ครบ ตุ้มแล้วกูตีฮิตสุดท้ายพอดีไอ้โชว์
มันนั้นก็ชิบหายอ่ะ
แล้วกูตายไอ้เหี้ย
ยังดีของไม่ยังดียังดีแม่งของยังอยู่
เฮ้ย ไป เนี่ยเนื้อกูหายไปชุดหนึ่ง
ไปซะมึงไอ้สัตว์
เอาอีกตัวไหมเอาอีกตัวไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ย มึงตีเหรอ
แม่งระเบิดถ้ำทีเพชร
แม่งไม่ช่วยกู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 
เพชรกระจายไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะไอ้โชว์มึง ดูดอกดอกไม้เหี่ยวเฉาอุ้ย โชว์
ฮะ
มึงได้ปะ
สามอัน
ทำอะไรได้วะ
เอาไว้ทำฟาร์ม
ขึ้นขึ้นกันดีกว่า
ไปทำบีคอนกันดีกว่าครับ
เออ
อืม
ว่า
เอาละ
หืม
กูปาละ
เออ
เอากูก็ทำ เอ็ม พี ซี อย่างแรก Nether Quartz มาให้มึงได้ละ
แลกอะไรนะ
Nether Quartz
นี่ฟอร์ดเอามาทำอะไรอ่ะ
มึงอยากได้ไม่ใช่หรอ
ฮะ ฮะ
Block of Nether Block of Nether Quartz นะ Block of Quartz นะ
เออกูพูดเหรอ
เออมึงบอกอยากมาสร้างไง
อ๋อไม่แต่อ๋ออันนั้นที่กูบอกที่กูอยากเอามาสร้าง